เรื่องของกรณีการทุจริตเบิกจ่ายยาแก้ไข้หวัดที่ผสมซูโดอีเฟดรีนนะครับก็เป็นข่าวใหญ่ต่อเนื่องกันมาหลายวันเพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีการพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่ายาแก้ไข้หวัดนั้นอาจจะนำไปสู่ การใช้เป็นสารตั้งต้นเพื่อผลิตเป็นยาเสพติดนะครับวันนี้ ได้รับเกียรติจากท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับคุณพสิทธิ์ศักดาณรงค์มาช่วยให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับท่านที่ปรึกษาครับ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้เนี่ยเท่าที่ติดตามข่าวมันก็จะมีปัญหาที่ทับซ้อนกันอยู่นะครับก็คือเรื่องของการทุจริตเบิกจ่ายยา ของโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเรื่องว่ายาซึ่งมีการทุจริตนั้นเนี่ย พบว่าบางส่วนอาจหรือว่าอาจจะทั้งหมดหรือไม่ผมไม่ทราบนะฮะถูกนำไปขายให้กับขบวนการ ค้ายาเสพติด มันเป็นเรื่องเดียวกันหรือว่าจริงๆมันเป็นสองเรื่องที่แยกกันอยู่
ขอนำเรียนแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ทั้งคู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง ท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับท่านได้รับเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปขยายผลแล้วนะครับส่วนการขยายผลเนี่ยจะไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย จะขยายผลไปแล้ว เป็นประเด็นตรงไหนบ้างที่น่าสนใจ ส่วนหลักฐานต่างๆที่ทางคณะทำงานได้ไปพบเข้านะครับ
ครับ
ก็ทางคณะทำงานเมื่อเห็นแล้วเนี่ยก็ ส่งต่อนะครับไปยังผู้ที่มีอำนาจต่อไปก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
เนื่องจากว่าคณะทำงานของผมเนี่ย มีหน้าที่เพียงแค่การสืบสวนเท่านั้นนะครับส่วนการขยายผลก็ต้องอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษครับผม
จุดที่ทำให้เรามาเริ่มต้นจับประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็คิดว่าอยากจะคุยเพื่อให้ไปถึงจุดไหนยังไง
ประเด็นเริ่มต้นนั้นพูดตรงๆนะครับว่าเริ่มจากรัฐบาลนี้นะครับภายใต้การนำของพณท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านได้มีนโยบายชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามยาเสพติด
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยทางพณท่าน ร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุงเนี่ย ก็ได้มีกระดาษเขียนข่าวนะครับส่งตรงมายังคณะทำงานของผมนะครับแต่เริ่มต้นเองเนี่ยตัวผมเองเนี่ยได้นำเสนอท่านรัฐมนตรีวิทยาบุรณศิริว่า
ครับ
จริงๆ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดจากทั้งในระบบและนอกระบบ ในระบบก็คือในส่วนของที่ทางเราตรวจเช็คได้ ส่วนมากก็จะมาจาก ยาซูโดอีฟิดีนที่ทั้ง เกิดปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปรึกษาหารือกับท่านวิทยาแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้างั้นก็ตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง
ครับ
นะครับผมก็กราบเรียนพณท่านวิทยาไปว่า ผมทำงานตรงไปตรงมานะครับ ไปถึงคนไหนคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบไป
ครับ
ส่วนจะถึงได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้มันพ้นวิสัยของคณะทำงานของผม
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยในวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ท่านพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ก็ลงคำสั่งนะครับแต่งตั้ง คณะทำงานอีกหนึ่งชุดนะครับโดยมีพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานนะครับแล้วก็มีท่านพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ครับ
และตัวกับผมเองเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ของคณะทำงาน ดังนั้นตัวกับผมเองตอนนี้ทำงานอยู่2หน้าที่
อ๋อ
นะครับก็คือในส่วนของที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งขึ้น
ครับ
และในส่วนที่ทางกระทรวงสาธารณสุขแต่งตั้งขึ้น
ฮะ
ดังนั้นกระบวนการสืบสวนเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับทางคณะทำงานก็ยังพยายามทำงานต่อไป
ครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็เชื่อมั่นว่าก็จะทำงานอย่างดีที่สุดควบคู่กันไปด้วยเลย
อืม
ส่วนคดีนี้ที่เกี่ยวกับซูโดเอฟิดีนนะครับได้ยกระดับขึ้นมาอยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
อืม
แต่ในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องหรือไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะส่วนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในตรงนี้แต่สามารถขยายผลไปได้ ในคณะทำงานของท่านพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีคงจะเดินไปอย่างเต็มที่ด้วยครับผม
ส่วนอื่นๆที่ว่านี้อาทิเช่นอะไรครับ
ส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับก็อย่างเช่น กฎหมายบางชนิดนะครับที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยยังสามารถ ดำเนินได้อยู่
อ๋อหมายถึงว่าท่านมีอำนาจในฐานะพนักงานสอบสวน
ใช่ครับ
ที่จะดำเนินการ
ครับผม
พอจะให้เป็นรูปธรรมได้ไหมเช่นมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างอย่างไรที่เราจะได้เข้าไป
ตอนนี้กลับเรียนแบบนี้นะครับว่าทางคณะทำงานของผมนะครับแล้วก็คณะทำงานของท่านจรัมพรเนี่ยซึ่งจริงๆก็บูรณาการร่วมกันอยู่แล้ว
ครับ
และวันนี้ก็มีมตินะครับเป็นเอกฉันท์จากที่ประชุมของคณะทำงานของผมนะครับว่า
ครับ
จะบูรณาการร่วมกันกับ ทางท่านจรัมพรโดยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันจนถึงที่สุดเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ของทางรัฐบาลนะครับ ที่จะปราบปรามยาเสพติดทางด้านนี้
เป้าใหญ่ของเราเนี่ยคือปราบปรามเรื่องยาเสพติด
อันนั้นเป็นเป้าใหญ่ครับ
เราคิดว่าไอ้ตรงนี้เป็นทางผ่านที่ไปถึงตรงนั้น
ถ้าไม่มีนะครับสารตั้งต้นนะครับคงไม่สามารถไปผลิตยาเสพติดชนิดนี้ได้
เราจึงต้องสกัด ครับ
แต่ถ้าเป็นยาเสพติดชนิดอื่นๆเนี่ย ทางเราคงไม่ได้ดูไปถึงตรงนั้นเพราะยังมีหน่วยงานอื่นคอยดูแลตรงนี้อยู่ครับผม
ครับครับอันนี้เฉพาะยาที่เขาเรียกว่าเป็นยาบ้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะที่จะต้อง
หรือไอซ์นะครับหรือไอซ์
หรือไอซ์ได้ด้วยนะฮะ
ครับเพราะว่า ยาสู
ซึ่งกำลังแพร่ระบาดอย่างหนักที่สุด
หนักมากครับเพราะยาซูโดเอฟิดรีนนะครับ1เม็ดเนี่ยนะครับยาสูตรผสมที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับสามารถทำไปได้จนถึงไอซ์นะครับ
ครับ
ซึ่งกระบวนการขั้นตอนเนี่ย ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย
ครับ
ครับผม
เท่าที่ท่าน จับเรื่องนี้เนี่ย ในขณะนี้ ชัดเจนไหมครับว่ามีการทำกันเป็นกระบวนการเลย ไม่ใช่ทำแบบกระจัดกระจายเดี๋ยวโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้โดยเอกเทศเป็นลักษณะเครือข่ายหรือเปล่า
อย่างนี้ครับจากการสืบสวนทางเชิงลึกนะครับของทางคณะทำงานนะครับ คาดว่าอาจที่จะก้าวไปถึงตรงนั้นได้เพราะคณะทำงานของผมค่อนข้างโชคดีนะครับที่ประธานที่ปรึกษาคือพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง รักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ครับ
และท่านก็ได้กรุณานะครับส่ง ตำรวจในชั้นระดับผู้กำกับการ ลงไปเรื่อยๆจนถึงสายสืบนะครับ
ครับ
ลงพื้นที่ต้องสงสัยที่ทางคณะทำงานเนี่ยคาดว่าอาจจะมีปัญหา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำงานกันก็คือว่ามีการสืบสวนทางเชิงลึกก่อน แล้วคัดกรองอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคัดกรองแล้วก็มาดูกับตัวเลขของทางสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ที่นำมากระทบกับตัวเลขของอย.
ครับ
ถ้าผิดปกติตรงใดหรือไม่อย่างไร เราก็เริ่มบูรณาการกันเต็มที่นำไปสู่การลงพื้นที่โดยที่ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลไม่ทันได้ตั้งตัวครับผม
ครับครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปพักกันสั้นๆนะครับยังมีอีกหลายประเด็นครับที่จะต้องให้ทางท่านที่ปรึกษา ได้ช่วยให้ความกระจ่างนะครับ
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้ไปพักกันสั้นๆครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ www.bangkokvoice.com